อันนี้โอ้ย โอ้ยอันนี้มาแล้วมาแล้วร้อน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  กินก่อน ได้แล้ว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  หิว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 กินก่อนพิเศษด้วยครับพิเศษด้วยครับ เราต้องปลาร้าปลาร้าไปเรียบร้อยแล้ว กินแล้วเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งรถบานจะแย่อยู่นี่ ผู้ใดไม่เคยกิน ผู้ใดเคยกิน ญี่ปุ่นเลยคะ เบื้องหน้าบ่ออกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย ฮะ มีดังนะมีแดง
เขาเรียกอะไรนะคุย
ไข่เออ
ถ่ายไอ้คุยไว้
เบื้องหน้าบ่ออกว่า ลูกครึ่งได้เนี่ยเป็นลูกครึ่งได้เนี่ย เป็นลูกครึ่งนะ อ๋อ หากินครับ คนหน้าหากินแต่ของดิ เหลือง หมู่บ้านกิน หมู่บ้านกินก๋วยเตี๋ยวใส่ปลาแดกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาร้าแล้วเมื่อวานเนี้ย
ไม่น่าพ่อค้าก็ถามหาพี่บงอยู่ <laughs> เมื่อวานหนูก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวปลาร้า น้ำตกปลาร้าเนี่ย มื้อหมู่บ้านเนี่ยกินปลาแดก <laughs> มื้อนี้กินจังซี่ <laughs> มื้ออื่นกินหยังดีเฮา หยังวะฮอทดอกบ่ มันต้องเป็นอาหารแบบทุกสัญชาติไหมล่ะ อ้าว กินอวบกินอ้ำ
ไปดีกว่า
ได้อะไรชี้ของไงอะไรชี้
ว่าเท่าไหร่ลง
เอาว่าในโลกอีกโอ้ยนะเราหาคนงามมาซอยเล่าแต่บาสออนเราสนใจแต่มียิ่งสวยๆบาสออนมีแต่ผู้เฒ่าแล้วมาซื้อน้ำเหล้านี่ โอ้ย ครับ
20
10 ปี19ของพี่
20เหลือ7 คิว
เหลืออีกหลายคิวอยู่
21 ละ 7 คิวอ่ะ 22แล้วพี่ 2แล้วเหลือ5 คิวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แล้วเราจะรอ เราก็รอค่ะคนขายคนเราก็รอ เฮ้ยยังไม่ใช่ของเราสักอันเลย ของเอ้ย19 19เด้อ
นี่เป็นของเขาสั่ง
เขาสั่งอันนี้โอ้ย โอ้ยอันนี้มาแล้วมาแล้วร้อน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 